เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม War Thunder นะครับ คลิปนี้เราอยู่กับรถถังโคตรใหญ่ยาวแห่งแดนอาทิตย์อุทัยครับชิหาลองกัน ด้วยปืนใหญ่ขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับที่ยาวเท่าไหร่ไม่รู้ผม ไม่รู้ว่ามันไปดูตรงไหน เอ่อยาว เออช่างมันฮะเอาเอาเป็นว่ามันยาวและใหญ่มาก ไปครับตัดเข้าเกมเลยครับ เอาละครับตัดเข้าสู่เกมแรกของเรา ไป let's go โอ้ท่านผู้ชมผมเห็นเป้าหมายแล้วอ๋อไหนล่ะ เมื่อกี้ผมเห็นควันรถอยู่แถวนี้ โอ้นั่นไงนั่นไงอ่ะแสงไฟนั่นโอ้ดูสิแม่สาวน้อย เขาหลบอยู่หลังกำแพงนั่น ออกมาแล้ว เราต้องใจเย็นๆ การล่าเหยื่อเราต้องใจเย็นๆ ปัง ไอ้ยาไม่โดนจิหายแล้ว ไอ้ยา ไอ้ยา Jesus เราต้องรอฮะ เราต้องใจเย็นๆ โอเคครับโดนครับ อืม เรียบร้อยฮะ เอ่อศพแรกของเรา คือไอ้รถถังเนี่ยนะครับมันเป็นรถถังที่ดีครับมันปืนใหญ่ยาวมากครับแต่ข้อเสียมันก็เยอะเช่นกันมันช้ามันโหลดนานแล้วมันก็ เออป้อมปืนทราย อย่าโอเคครับคิวที่สองไปของเราโอ้ดีนะมันไม่สวนเรากลับมาก่อนโอ้ แสดงว่าป้อมปืนมันยังโยกอยู่ตอนมันเบรกมันเบรกแรงเกินไปครับเพราะว่ารถ เกมนี่มันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ อ่าสมจริงนิดหน่อยครับมันเลยหัวร้อนเวลาเล่น คือมันแบบ แบบถ้าคนที่ไม่เคยเล่นนะพอเวลาเราขับรถไปเร็วๆเราเบรกปุ๊บป้อมปืนมันจะโยกได้ จากแรงเบรกอะโอ้โห โชคดีครับโชคดี เราได้สองคิวแล้วครับในเกมแรก ไหนดูซิ เอ่อผมจะไม่เสี่ยงกับด้านบนถึงแม้ด้านบนจะเป็นมุมยิงที่ดีแต่ว่า ก็เป็นเป้าที่ดีเช่นกันดังนั้นเราจะไป แคมป์ใต้สะพานตรงนี้เราต้องค่อยๆลงครับเผื่อมีอะไรโผล่มาเราจะได้ยิงโป้งเป้งครับ เชื่อ เอ่อไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือไม่แต่ว่ามีเสียงปืนอยู่ด้านนานไงบอกแล้วมีเสียงปืนปังครับคิวที่สามเป็นของเราเป็นที่เรียบร้อย อ่านั่นนั่นครับนั่นนั่นนั่นอีกหนึ่งเป้าหมายเดี๋ยวเดี๋ยวรอโหลดเสร็จก่อน เดี๋ยวไม่งั้นเราจะเป็นอ่าเป้านิ่งฮะ พังเอ้ยจิหายแล้วจิหายแล้วอ่าแย่ละแย่ละโอ้แค่สาดปืนกลเราก็โอ้โห ตีซะ ตีเดส เอ่อปืนเราพังฮะเราก็ต้อง รอซ่อมฮะ ก็ เอ่อหวังว่ามันจะไม่มาฆ่าเราอะนะ เร่งความเร็วคลิปครับอ่าอีกสามสิบกว่าวิ ถ้าเรายังไม่ตายอะนะ ไอ้ยามันมาแล้วครับ บายบายอ้าวเฮ้ยมันยิงกูไม่ตายโอ้โอ้ตีสุดเอาละครับตัดไปเกมถัดไปแล้วฮะเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่สองของเราครับ อ่าเหมือนว่าแบบนี้จะเป็นแบบเมืองนะเนี่ยเราเราจะได้รบในเมืองนะนะครับที่แล้วเป็นทุ่งราบ โอ้หวัดดีเอ่อ อืมแหละ น่ะไม่รู้สิผมจะพูดอะไร มันมันเอ่อเป็นรถถังที่ ดีครับแต่ ถ้าจำไม่ผิดนี่รถถังอิตาลีหรือเปล่าครับมัมมามี่ ผมไม่แน่ใจอะผมไม่เล่นอิตาลีเล่นญี่ปุ่น ดูนั่นสิครับเห็นไหมเป้าแดงๆนั่นเขาบอกว่าอยู่ตรงนั้นมีของ แต่ว่าเราน่ะ ยังยิงไม่ได้ เรามองไม่เห็นโอเคแล้วเราเห็นแล้วเห็นตรงนั้นไหมครับ ปั้ง ครับเป็นที่เรียบร้อยศพแรกของแมปที่สองของเรา ช่างเป็นปืนใหญ่ที่ใหญ่ยาวครับมันและแม่นด้วย ถ้ามันอยู่นิ่งอะนะ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นแล้วครับมันโดนปืนกลกราดมันก็ตายแล้ว ดังนั้น ใครที่จะเล่นเกมอ่าไม่ใช่ใครใครที่จะเล่นคันนี้อะนะ ให้ถือคติว่าเปิดก่อนได้เปรียบครับ แล้วต้องเปิดแล้วก็ต้องโดนมันด้วยนะถ้าไม่โดนนี่ก็คือสวยเพราะมันโหลดกระสุนนาน ส่วนคันนี้ที่มันดูเหมือนจะโหลดเร็วคือผมได้เล่นมันมานานแล้วแล้วก็ มัน แปลว่าผมอัพให้มันโหลดเร็ว เอาทำไมมันไม่สวนเรากลับมาแล้วเราก็ยิงมันไม่เข้าด้วย เอาละครับ ปุ้ง เรียบร้อยครับ ศพที่สอง ไอ้รถถังคันนี้นะคือพูดต่อนะรถรถถังคันนี้เนี่ยมันเป็นรถถังที่บอกเลยว่านัดเดียวพ่องตายเลยครับแต่ว่ามันนั่นแหละบางครั้งมันก็ยิงนัดเดียวไม่ตาย มันเมื่อกี้ แต่มันเป็นรถถังที่ดีครับผมผมผมใช้มันมานานแล้วผมเพิ่งมาลงคลิปอ่าของมัน มันมันดีอะมันคือปืนใหญ่ที่ใหญ่ยาวมากๆอ่าฮะ ทำไมไม่ยิงหัวคนยิงปืนฉันล่ะ ยิงทำไมตีนตะขาบ กาดปืนกลมากูก็ตายแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยนั่นนั่นไงครับนั่นไงอ่ามันจุดตรงนั้นนะ แต่ผมจะจะยังไม่ยิงตอนนี้เพราะว่ามันอยู่บนเนินเดี๋ยวเป็นเป้านิ่งฮะ อ่ะอ่ะชิหายละ รถถังญี่ปุ่นเหมือนกันเลย เอาครับตอนนี้เรียบร้อยครับเกมที่สองก็จบไปกันเป็นที่เรียบร้อยฮะ เราโดน โฮอิหรือเปล่าหรือโฮหนึ่งไม่รู้ผมอ่าน ไม่รู้ผมอ่านไม่ออก เอาเป็นว่ามันคือรถถังญี่ปุ่นฮะ เฮ้ย เรามีแต้มเล่นอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเกมนี้ต่อเดี๋ยวใช้บัตรไอเนี่ย บัตรเล่นอีกรอบ อืม ยังไม่ตัดไปเกมที่สามหรอกนะ เฮ้ยนั่นมันสุห้าขีดหนึ่ง เป็นรถถังที่ บางเหมือนกันนะ แต่อย่างน้อยมันก็มีเกราะเอ่อป้องกันด้านหน้าให้พลขับทุกคนอยู่ แต่ว่าเออไม่ใช่พลขับให้ให้พลรถถังทุกคนอยู่แต่ดูของผมสิ โหดู นี่ <laughs> มันบางแค่ครึ่งหน้าเองแล้วก็ไปเกาะสิบมิลด้วย ผมได้ยินเสียงเครื่องบินไหม ผมไม่รู้ว่าคุณท่านผู้ชมได้ยินไหม ผมโคตรหลอนเลยกับเครื่องบิน ถ้ามันกาดลงมานะ ไม่รอดแน่นอน รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์นะ อ่าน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 ่ายายายาเมเตโกนาไซอ๋อ เออยิงไม่ได้คนยิงตายเออ ไป ไปไปตัดไปเกมที่สามจริงๆครับเอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่สามของเรานะครับ ก็สองเกมที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับมันเป็นรถถังที่ดีฮะ ถึงแม้มันจะมีจุดอ่อนโคตรๆอยู่ก็ตามครับนี่เห็นไหมอืม กันแค่ครึ่งหน้าดูดิเออเท้ายังโผล่มาเลย แต่ว่าแมปแบบนี้อ่ะรถถังผมเนี่ยได้เปรียบ เพราะว่ามันยิงไกลมากเพราะของมันยาวนะ นั่นไงครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่าเห็นแล้ว ไม่น่าเชื่อไหนล่ะอยู่ตรงไหนเอ่ย ยังไม่เห็นครับผมไม่รู้ว่าอยู่ไหน อ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนเข้าพระเลยอะ เอาละครับ ผมเห็นเป้าหมายแล้ว นั่นไง อันนี้ครับเขาเป็นรถถังเบา ปั้งไม่โดนครับ อาชิหายแล้ว เอ่อ อืม เอาละครับ อีกหนึ่งเป้าหมายของเรา รู้สึกว่าคันนี้จะเป็นรถถังหนักนะเนี่ย เอาละยิง ข้ามหัวครับ ข้ามหัวยิงไม่โดน รอครับ เราจะรออย่างใจเย็นฮะ หวังว่าจะไม่มีใครมายิงเราแตกนะ เอาละ โหลดเสร็จแล้ว ระยะนี้ยิงไม่ได้ครับ มันจะย้อยติดพื้น ผมรู้ว่าผมเล่นมานาน อ่า นั่นอีกหนึ่งคันอยู่ตรงนั้น แล้วก็ เอ่อ มันระเบิด โอ้ ชิต อะไร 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 อย่า อย่ายิงกู อย่ายิง เห็นไหม สงสารคนที่ไม่มีเกราะกันบ้างบ้างนี่ อ่า อ่า น่า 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 อีกคันหนึ่ง ไปแล้วฮะ รู้สึกว่าเกมที่สามเราจะไม่ค่อยมีผลงานเลย เรายิงว้าวไปสองนัดแล้วครับ อืม โอ้ย ดูตูดมันสี่เอาไม่ใช่ กัปตันครับ ผมไม่เห็นข้าศึก อ่า อ่า เอาละครับ ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว นั่นคือเป้าหมายของเรา ไฟอ่ะ มันไม่ตาย ไม่อยากจะเชื่อ มาเจอของใหญ่ๆขนาดนี้เข้าไปแล้วไม่ตายได้ยังไง ขี้โม้ว่ะ ไฟอ่ะ ยิงไม่เข้าบ้านา เฮ้ย เออโดนระเบิด เฮ้ย อีกรอบ อีกรอบ ขออีกรอบ ขออนุญาตใช้บัตรเลย โอ้ โอ้ นั่นไงเป้าหมาย Jesus มีเสียงเครื่องบินบินข้ามหัวเรา แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน และเราก็ยิงมันไม่ได้ด้วย ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้าไปในเสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินไหม แต่ว่าผมได้ยินและดังด้วยเสียงเครื่องบินอะ เฮ้ยเฮ้ยอาจีซัส อะไรใคร ไหนมองไม่เห็นมันอยู่ไหน ไอ้ยาไอ้ยาสองเครื่องสองคันอ่า เอาละครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปเอ่อโคตรปืนใหญ่ยาวของเราที่ติดรถถังวิ่งได้และก็ยิงแรง แต่บางทีแม่งก็ยิงไม่เข้าครับก็ขอบคุณที่รับชมมาจนจบครับ บายเย่